คือใจ๊เวลาบ่เมินนะเจ้า เฮาก็จะสามารถเก็บมาทำกับข้าวได้นะเจ้า เจ้า หลังจากตี้เฮาจิ้มไปแล้วนะเจ้า เฮาจะมากดหื้อแน่นนะเจ้า เพื่อป้องกั๋นบ่หื้อต้นโยก